เดี๋ยวเรามาติดตามฟังเรื่องต่อไปครับสายต่อไปจะเป็นสายของป้าแมวครับป้าแมวผู้สาวขาเลาะของเรา นะครับป้าแมวมาพร้อมกับเรื่องที่ไปได้ฟังมาจาก พี่นะครับที่เคยอยู่บ้านเก่า ซึ่งตอนนั้นเนี่ยป้าแมวก็ยังวัยละอ่อนอยู่ฮะ ตามที่พี่บัตรเขียนมานะตอนนี้ไม่ได้บอกว่าป้าแมวอายุมากนะพี่บัตรเขียนมาอย่างนี้นะ ว่าป้าแมวมาพร้อมกับเรื่องของแม่หญิงเหรอฮะ ใช่ไหมพี่บัตร พี่บัตรครับ
แม่ยิงพี่
แม่ยิงหรือว่าแม่หญิง
ยิง ยิง ยิง
ฮะ แม่ยิงอ๋อโอเค
ยิง
แม่ยิงวิญญาณเฮี้ยนผมนึกว่าพี่บัตรเขียนผิดมา เดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันฮะแม่ยิงวิญญาณเฮี้ยนครับสวัสดีครับป้าแมว
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
โอ้เรียกผมพี่อีกแล้ว
ตามเด็กๆตามเด็ก
อ๋อเรียกตามเด็กๆนะครับป้าแมวเราไม่ได้คุยกันนานมากป้าแมวสบายดีนะ
ค่ะสบายดีค่ะ
แล้วก็ที่เชียงใหม่อากาศเป็นยังไงบ้างครับป้าแมว
เออที่ป้าออกมายืนนี่เย็นๆนะเพราะว่าฝนตกมา หลายวันแล้วค่ะอากาศดีละไม่ร้อนค่ะ
โอ้นะฮะยังไงก็แล้วแต่นะป้าแมวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเย็นเดี๋ยวมันจะฝนเดี๋ยวมันก็จะร้อน ป้าแมว
ค่ะใช่
รักษาสุขภาพด้วยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแจ๊คเช่นกันค่ะ
นะครับ มาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่ป้าแมวไปได้ฟังมาจากพี่ที่เคยอยู่ที่บ้านหลังเก่า
ค่ะ
นะครับเรื่องของแม่ยิงวิญญาณเฮี้ยน
คือ ค่ะ ไม่ยิงใช่ค่ะ
ฮะ
เล่าเลยไหม
ได้เลยครับป้าแมวจ๋า
ค่ะ คือเมื่อป้าเจอพี่เขาเนี่ยเมื่อวันที่ไปบ้านในตัวเล็กวันก่อนนั้นละแล้วก็เจอกันก็เล่าเรื่องเก่ากันก็เมื่อก่อนเนี่ยป้าจะอยู่ในเมือง
ครับ
ไม่ได้อยู่บ้านปัจจุบันอยู่กับย่า ทีนี้ มันเป็นแหล่งสมัย40กว่าปีก่อนนี่คุณแจ็คแน่จะยังไม่เกิดเนาะป้าว่านะ
ครับ ประมาณสัก
คือ
40 กว่าปีแหละฮะ
แค่ประมาณนั้นประมาณ40กว่าปีอ่ะ
ยังครับยังฮะ
42 43ปี
ยังครับอือฮึ
ยังเนาะ ค่ะมันเป็นแหล่งเขาเรียกว่าเหมือนกับแหล่ง เป็นบ้าน เอาพูดง่ายๆภาษาไทยแล้วก็คือบ้านช่องเนี่ยเนาะสมัยก่อนเชียงใหม่มันจะมีชื่อมากเลย
ครับ อืม
เขาเรียกกำแพงดิน
อืมครับครับ
คงเคยพอได้ยินเนาะ
เป็นสถานที่
แล้ว
สถานบันเทิงแล้วกันป้าแมว
ใช่เป็นสถานบันเทิง
<laughs> จ้ะ
ชื่อดัง
อือฮึอือฮึ
ค่ะ
ครับ
แล้วมันจะเป็น ซอยทั้งสองซอยเลยคือซ้ายขวาเนี่ยจะเป็น บ้านโคมแดงเรียกบ้านโคมแดงแล้วกันบ้านโคมแดง
อืมอืม ครับ
ทุกหลังเลยยาวไปค่ะ
อืม
แล้วก็มันจะมีน้ำขั้นอยู่เขาเรียกน้ำของ เมื่อสมัยก่อนดูเหมือนใหญ่เนาะ
ครับ
ใหญ่มากเลยเราเป็นเด็กเนี่ยดูเหมือนใหญ่
อืม
ป้าก็จะอยู่อีกฟากหนึ่งในอีกซอยหนึ่ง
อืม
ซึ่งสองซอยเนี่ยมันจะต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยซอยที่บ้านป้าอยู่นะก็จะเป็นบ้านคนธรรมดาทั่วไป
อืม
ซอยนู้นเขาก็จะอุ้ยคึกคักกัน แล้วก็ป้าจะอยู่ฝั่งนี้ ย่าเนี่ยก็จะห้ามขาดเลยว่า เราอะไม่ข้ามไปเล่นฝั่งนู้นเด็ดขาด
อืม
ยายก็จะสั่งไว้
ครับ
แล้ว น้ำคลองที่ป้าว่าเนี่ย มันเวลาเขาปล่อยน้ำปิงแม่ปิงเยอะๆเนี่ยน้ำตรงนี้ก็จะเยอะแล้วก็จะลึก
ครับ
ค่ะ แล้วก็วันดีคืนดีถ้าช่วงหน้าฝนน้ำเยอะเนี่ย พวกน้องๆสาวๆสวยๆทั้งหลายเนี่ย
อืม
เขาก็จะมีการนุ่งน้อยห่มน้อยลงโดดลงน้ำมันเล่นกัน
ครับ
โอ้โหบนสะพานก็รถ สองแถวรถอะไรจอดดูโหหิ้วกันเต็มไปหมดเลย
อืม
ป้าก็อยู่ฝั่งนี้ก็จะมองย่าก็จะไล่มั่งอะไรมั่ง
ครับ
แล้วก็ มันจะมีเป็นบางช่วงที่ว่าพอน้ำเยอะเนี่ยผักตบชวามันก็จะลอยมา
ครับ
มันก็จะเยอะมากแล้วก็เด็ก เราเป็นเด็กอะเนาะ
อืม
พวกผู้ชายมันก็จะสน
ครับ
มันก็จะลงไปเหยียบไปอะไรจนมันแน่น ที่จะเรียกนึกภาพนะมันจะแน่นแบบเหยียบเดินข้ามไปได้เลย
ครับ อืมอืม
ใต้สะพานมันจะมีเยอะเลย
ครับ
ไอ้กอผักตบชวาที่ว่าเนี่ย
ฮะ
ทางฝั่งนี้ทางซอยทางฝั่งขวานี่ก็มีบ้านโคมแดงนะเยอะแยะ
ครับ
ทางซ้ายก็เยอะแยะไปหมดเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ ที่เล่าเนี่ยเขาแกชื่อพี่เพชร ทีนี้พี่เพชรเองก็ ไม่ได้ โตมากเหมือนกันก็ไล่ๆกับป้าตอนนั้นป้าน่าจะประมาณสัก10
ครับ
ขวบ12 11 12เนี่ย
ครับ
พี่เพชรก็จะประมาณ13 14ทีนี้แม่ของพี่เพชรเนี่ย ก็จะมีหน้าที่ทำกับข้าว
อืม
ซักผ้า
ครับ
คือไปรับจ้างนะคะไปหาทำกับข้าวซักผ้าในบ้านนั้น
อืม
บ้านโคมแดงเนี่ยให้พวกน้องๆสาวๆเขากินกัน
ครับ
ไปทำกับข้าว3 มื้อเลยเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ไปซักผ้าพี่เพชรเขาก็จะได้ไปช่วย
อืม
ตอนกลางวัน
อืม
คือเขามีอาชีพอย่างนั้นน่ะเนาะ กลางคืนเขาก็มานอนบ้านที่ติดกับบ้านป้าเนี่ย
ครับ
แล้ว สมัยก่อนเนี่ย คนทาง บ้านทางเหนือนู้นเนี่ย เวลาเขาเอาลูกสาวหรือว่าเอาหลานๆมาเนี่ยเขาก็จะดูจากว่าบ้านนู้นไป ทำมาหากินแบบเนี้ยแล้วกลับมา
อืม อืม
ก็จะมีบ้านใหญ่โต มีบ้านใหญ่โตมีบ้าน2 ชั้นแล้วทำเหมือนฐานะดีขึ้น
ครับ
อีกบ้านหนึ่งเขาก็จะเลียนแบบกัน
อืมอืม
แต่สมัยก่อนจะไม่มีเป็นมาอัพยาเป็นมา อะไรไม่มีเขาก็จะหาเงินส่งที่บ้าน
ครับ
แล้วก็ วิธีการก็คือป้าจะเล่าย่อๆเนาะเขาจะเอา เขาคงจะคุยให้ลูกหลานฟังในลักษณะนี้ว่าถ้าไปทำแล้วก็จะรวยกลับมาพ่อแม่จะสบาย
อืมอืม
เขาก็จะเอาลูกเอาหลานผู้หญิงเนี่ยมาฝาก มาม่าฟังเนี่ย เรียกว่ามาม่าฟังกันมาไว้
ครับครับ
โดยวิธีเบิกค่ะเบิกสตางค์ไป 30,000 แล้วเด็กก็ต้องอยู่ใช้หนี้ 30,000อาจจะเป็น
อืมอืม
50,000 60,000 ก็แล้วแต่เขาตกลงกันก็จะมาอยู่นี่ก็คือรายละเอียดที่พี่เพชรเขาเล่าให้ฟัง
ครับ อืม
เล่าให้ป้าฟัง แล้วก็มันก็จะมีน้องคนหนึ่ง ของบ้านหลังเนี้ยบ้านโคมแดงหลังเนี้ย
ครับ
น้องเหมือนจะเป็นต้องเป็นพี่สิเนาะแล้วกันเอาเป็นเรียกน้องแล้วกัน น้องก็เหมือนจะว่า เป็นดาวของบ้านหลังเนี้ยเพราะน้องจะน่ารัก
อืม อืม
จะขาวๆสวยๆอายุก็ไม่มากนะก็16 17ก็มาทำงานที่เนี้ยก็พี่เพชรบอกว่า
ครับ
น้องก็จะดังมากเลยในบ้านหลังเนี้ยก็คือในละแวกเนี้ยเขาจะเป็นดาวที่ดังมาก
อืมอืม
มีขาประจำมีอะไรของเขานั่นแหละ
ครับ
แล้ววันดีคืนดีนะพี่แจ๊คมันก็จะมีตำรวจ เขาก็จะมาทลาย
อืม
มาจับ สมัยก่อนนะเขาจะมาจับ
ครับ
ก็มาจับ ตำรวจก็จะเข้ามาจับเป็นบ้านๆไป ทีนี้บ้านหลังที่น้องตั้งชื่อว่าน้องคำเอ้ยน้องเอ้ยแล้วกัน
อืม
น้องเอ้ยเนี่ยเขาจะอยู่บ้านหลังเนี้ย เจ้าของบ้านเขาก็จะมัดเรือพายเนี่ยนะคะ แล้วก็ บ้านของพี่เพชรเนี่ยเขาก็จะมีเรือเหมือนกัน
ครับ
เขาก็จะกลางคืนเขาจะมัดหัวเรือเนี่ยชนกัน
อืม
คือ ใครมี skill เดินข้ามได้เนี่ยก็จะเดินข้ามได้ไปได้สบาย
ครับครับ
ค่ะ ว่า ข้ามไปข้ามมาได้พอตำรวจมาทลายทีเนี่ย เขาก็จะวิ่งหนีโดดลงน้ำมั่งอะไรมั่งเหมือนพวกนักพนันหนีตำรวจลักษณะเดียวกัน
อืม ครับ
ลักษณะเดียวกัน น้องเอ้ยเนี่ยเขาก็จะ หนีตำรวจใช่ไหมเขาก็จะวิ่งด้วยความที่เขาตกใจ เขาก็จะวิ่งลงเรือ
อืม
โดดแล้ววิ่งลงเรือด้วยความที่เขาไม่เก่งเนาะคือเหมือนมันไม่ใช่วิถีทั่วไปที่จะมาวิ่งเรือต่อเรือเนี่ยเหมือนหนังกำลังภายในอะเนาะ
อืมอืม ครับ
น้องเขาก็ล้มหัวก็ฟาด
อืม
ตรงเสาตรงท่าน้ำอะค่ะ
ครับครับ
ก็คงจะหมดสติไปค่ะแล้วก็จมน้ำไป
อืม
แล้วก็ คืนนั้นก็ไม่มีใครหานะก็ต่างคนต่างหนี
ครับ
แล้วบ้านพี่เพชรเนี่ยก็จะเป็นมีน้องๆผู้หญิงที่บางคนที่เขาวิ่งว่ายน้ำมาได้เนี่ยเขาก็จะ มาขอหลบมาขอ ซ่อนตัวอยู่ที่เนี้ย
อืม
ซ่อนตำรวจตำรวจก็จะใช้ไฟหาก็ไม่เจอ
ครับ
เพราะว่าแม่กับยายพี่เพชรเขาก็สงสารเนาะเขาก็จะให้หลบอยู่ในเนี้ยตัวก็เปียกมาล่องมาแลกกัน
อือฮึ ครับ
จนกระทั่ง พอเช้ามาก็ มาฟังเขาก็จะมาตรวจดูว่าเด็ก ของเขาอ่ะคนไหนเนี่ยหายไปบ้าง
อืม ครับ
ก็กลายเป็นน้องเอ้ยเนี่ยหาย
อืม
ก็ตามหาพี่แจ๊ค
ครับ
สักประมาณเป็น2 วันเหมือนกันนะ
อืม
แม่มาม่าฟังก็บอกว่าคงหนีกลับบ้านไปละ
อืมอืม
เพราะว่าเด็กมาอยู่ก็ไม่ค่อยมีความสุข
ครับ
เหมือนกับน้องมาอยู่สักพักแล้วคงไม่ใช่อ่ะพี่แจ๊คก็คือเด็กผู้หญิงอายุประมาณเนี้ยมันต้องไปเรียน
อืม ครับ
มันต้องมีสังคมอื่นไม่ใช่มาทำงานแบบนี้ไง
ครับครับ
คือตัวเขาอาจจะไม่ชอบเขาไม่มีความสุขเลยเพื่อนเพื่อนข้างๆห้องที่ทำงานด้วยกันเนี่ยเขาจะบอกว่าน้องไม่มีความสุข
อืมอืม ครับ
เขาก็นึกว่าน้องเนี่ยหนีกลับบ้าน
ครับ
หนีกลับบ้านก็คือสรุปก็หาก็กลายเป็นไม่ใช่
อืม
น้องจมน้ำ
อืม
ที่จากที่เขาตกนั้นนะคะจมน้ำเพราะว่า
อ่าเข้าใจฮะอืม
อาจจะหมดสติค่ะ
แล้วมาเจอได้ยังไงป้า
แล้วไปเจอศพ
อืม
ค่ะ
มาเจอได้ยังไง
ไปเจอศพนี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกเด็กที่ไปเล่นบนกอผักตบอะค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะที่เขาวิ่งเล่นกันที่มันไปคาอยู่ใต้สะพาน
ครับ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 อืม
เขาเห็นเหมือน ผมคนอะ
อืม
เวลามันโดนน้ำอะมันจะสะบัด
ครับ
พี่แจ้งไม่เข้านะสะบัดในน้ำค่ะมันจะเป็นแพดำๆเนี่ย
ฮะ
จนกระทั่งไปส่องดูก็คือกลายเป็นน้องติดอยู่ใต้กอผักตบนั่นแหละ
อืมอืม
คือออกมาไม่ได้
อืมอืมอืม
ออกมาไม่ได้ก็พอดึงศพออกมาเนี่ยก็จะมีเด็กผู้ชายเพื่อนที่เพชรเนี่ยเขาก็จะไปมุงดูกันไปมุง
ครับ
ป่าช่วงนั้นตำรวจเต็มเลยที่สะพานป้ายังจำได้อยู่แต่ว่าไม่ได้ไปร่วมอะไรกับเขาสักเท่าไหร่พี่เพชรก็ไม่ไปพี่เขาก็กลัวจะมีเด็กผู้ชายรุ่นที่เล่นด้วยกันเนี่ยค่ะเขาไปดูแล้วก็สรุปน้อง
อืม ครับ
ช่วงที่น้องมาทำงานเนี่ยไม่รู้ว่า ท้องมาจากที่บ้านหรือว่ามาท้องที่นี่นะคะคือน้อง มีท้อง
อืม
อ่อนๆแต่ไม่ให้ใครรู้เหมือนท้องสาวแล้วก็
ครับ อ่า
ผ่านผ้าไว้เนาะมันก็ดูไม่ออก
ครับ
หลังจากที่น้องเสียชีวิตไปเนี่ย บ้านหลังนั้นมันก็จะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น
เท่ากับว่าตอนนั้นเนี่ยเขาตายทั้งกลม
แล้วก็ ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
ใช่
ครับ
และลักษณะบ้านที่น้องเขาทำงานอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นขึ้นไปก็จะเป็น เหมือนกับเป็นห้องผู้หญิงนั่งอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็เหมือน
อืม
มีเก้าอี้ย้ายผู้ชายดูเงี้ยแล้วก็จะเป็นทางเดินยาวๆแล้วก็จะเป็นห้องห้องห้องไปเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
ห้องของเอื้อยเนี่ยก็จะอยู่ห้องสุดท้ายเลย
ครับ
ข้างๆห้องก็จะมีจอมปลวกใหญ่มากขึ้นอยู่เขาก็เอาพวงมาลัยอะไรไปห้อยกันเนาะน้องจะอยู่ห้องสุดท้าย แล้วเพื่อนข้างห้องเขาก็บอกว่าน้องชอบฟังเพลงตอนดึกๆน้องก็จะเปิดฟังเพลงอะไรของเขาเบาๆดึกๆตอนกลางคืน
อืม
เพื่อนข้างห้องเขาจะได้ยินก่อน
ครับ
ได้ยินก่อนช่วงที่บ้านปิดแล้วนะร้านห้องปิดละ
อ่าอ่า ฮะ
ได้ยินเป็นเหมือนเพลงเขาก็จะ ไปช่วงกินข้าวเขาก็จะไปจับกลุ่มคุยกันว่าแม่ เสียงเพลงห้องน้องดังแบบเหมือนมีน้องยังอยู่เลยประมาณเนี้ย
ครับครับ
มาสั่งเขาก็ เลยต้องใช้วิธี จะขนของน้องออกให้หมดเนี่ยเพื่อที่จะทำห้องใหม่
อืม ครับ
แต่กลายเป็นพอวันนั้นไปยุ่งนะพี่แจ๊ค ไม่มีแขกเข้าบ้านเลยแม้แต่คนเดียว
ครับ
ไม่มีเลย
อืม
2-3 วันติดกันจนกระทั่ง เขารู้เองว่าเข้าไปยุ่งห้องนั้นไม่ได้ค่ะต้องขนของน้องเข้าไปเก็บใหม่ไปเก็บเหมือนเดิม
อืม ครับ ครับ
คือไม่ให้ไปยุ่งของเขา
อืมอืม
แล้วก็ ที่พี่เพชรเล่าก็คือเหมือน ไม่ได้ไปเชิญวิญญาณน้องกลับนะพี่แจ๊คเพราะว่า
ครับ
ถ้าเป็นบ้าน ที่ทำงานลักษณะเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย เขาจะใช้วิธีใช้ผ้าซิ่นของเด็กผู้หญิงหรือว่า ขอโทษนะคะเป็นผ้าอนามัยที่เปื้อนประจำเดือน
อืม ครับ
เขาจะพับแล้วเขาจะตีไว้บนขื่อ
อืม
บนประตูที่ผู้ชายจะเดินเข้าไปอะค่ะ
ครับ
เหมือนกับเป็นการเรียกแขกอะไรของเขาเป็นเคล็ดเขา
อืม
เพราะฉะนั้น เราก็จะตีว่า สถานที่นี้เหมือนเป็นที่อโคจร
ครับ
พระ ท่านจะไม่รับกิจนิมนต์ขึ้นไป
อืมอืม
เพราะฉะนั้นวิญญาณนั้นก็จะไม่ได้เชิญกลับ
อื ม
ไม่ได้เชิญกลับ
ครับ
ก็มีอยู่คนหนึ่งที่ไม่กลัว ก็คือห้องมันไม่มีอยู่อะเนาะเขาก็ตัดสินใจขอไปอยู่ห้องของเอื้อย
อืม ครับ
เข้าไปอยู่วันแรกค่ะเข้าไปอยู่วันแรกเจอเลย
อืม
คือพอรับแขกคนสุดท้ายที่จะปิดบ้าน
ครับ
น้องเห็นเลยไหลผู้ชาย
อืม
เป็นเอื้อยเนี่ยยืนเท้าสะเอวแล้วมองอยู่
อืม
จะร้องแอ๊กถีบผู้ชายแล้ววิ่งออกมาทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย
ครับครับ
คือยืนมองประมาณว่ามันที่นอนเขาอะแล้วมาทำของเขาได้ยังไงประมาณนี้
อืม อืมอืมอืม
ค่ะ น้องคนเนี้ย ก็อยู่ไม่ได้
ครับ
คือคนแรกเนี่ยก็ไม่อยู่เลยประมาณว่าโอ้ยหนูเห็นเต็มตาเลยเนี่ยมองข้ามไหล่ผู้ชายยืนอยู่ข้างหลังนะแล้วก็เท้าตัวเอวแล้วก็ เหมือนกับมองประมาณว่าที่นอนเขาประมาณนี้
อืม
น้องคนนี้ก็อยู่ไม่ได้
อืม
แล้วพอมาคนที่สอง คนเนี้ยเอาเสื้อผ้าในตู้เนี่ยมาใส่เลยนะเพราะว่าเสื้อผ้าในตู้เขายังสวยๆอยู่
อืม อืม
เขาก็เอาเสื้อผ้าของเอื้อยเนี่ยมาใส่
ครับ
คืนนั้นเนี่ย เขาหลอกจนกระทั่งที่ว่า ต้องร้องขอเลยนะว่าเขายอมละเขาไม่ใส่แล้วเสื้อผ้าเนี้ย
อืม ครับ
เขาใช้วิธีดึงเลยนะดึงกระโปรงดึงขาดึงผมจนน้องคนนี้ตกลงเตียงแล้วด้วยความที่กลัวมากๆเนี่ย
อืม ครับ
น้องผู้หญิงที่ไปอยู่ในห้องเขาเนี่ย ก็เลยต้องสู้เพราะว่า เขาด้วยความที่กลัวมากไง
อืมอืม
พอเตะ ลากเหมือนจะลากไปที่ตู้อะค่ะลากไปที่ตู้เสื้อผ้าเหมือนกับ
ครับ
จะให้คนเนี้ยถอดเสื้อเขาคืน
ครับ
น้องผู้หญิงคนนี้ก็เตะ
อืม
ประตูตู้อะพี่แจ๊คจนกระทั่งกระจกในบาดขาจนเป็นแผลเลยนะ
ครับ อืมอืม
แล้วก็ยิ่งลือกันไปใหญ่ว่ายิ่งผีได้กินเลือดเนาะมันก็จะยิ่งดุ
ครับ อืม
ก็ตกลงห้องนั้นก็จะไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่
ครับ
จนกระทั่งข้ามฝั่งมาบ้านเพชรบ้านพี่เพชร พี่เพชรบอกคืนนั้นน่ะนอนกัน3 คนมีแม่มียายแล้วพี่เพชร
อืม
ดึกละได้ยินเสียงโดดลงน้ำมาพี่แจ๊ค
ครับ
ตุ่ม3 คนเขาก็ เหมือนสะดุ้งตื่น แล้วด้วยความชินเนาะเขาบอกอ้าววันนี้ตำรวจมากวาดล้างเหรอ
อืมอืม ครับ
ก็คุยกัน3 คน
อืม
ประตูบ้านเนี่ยมันเป็นประตูบ้านไม้นะพี่แจ๊ค
ครับ
เวลาใส่กลอนเนี่ยคนข้างนอกเนี่ยสามารถที่จะดันประตูแล้วก็เอามือสอดแล้วก็ยกกลอนขึ้นได้
อืม
เหมือนแต่ว่ามันไม่ค่อยแน่นนะคะบ้านคนเมื่อก่อนเนาะมันไม่ค่อยมีผู้ร้ายขโมยอะไร
ครับ
เนี่ยเขาก็จะด้วยความกลัวเขาก็จะใช้ วิธีเอาไม้สอดตรงที่เปิดค่ะ
อืม
คือเอากลอนออกได้แต่จะเปิดไม่ได้
ครับ
ยายก็จะเอามีดสอดสลักประตูไว้พอเสียงกระโดดน้ำดังตูมเนี่ย
อืม
มันก็จะมีเสียงวิ่งปุ๊ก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 แล้วก็ขึ้นมาข้างบน
ครับ
ยายก็ปิดไฟ เลยประมาณเหมือนว่าถ้าตำรวจจับยายเขาก็จะช่วยประมาณเนี้ย สักพักนึงค่ะพี่แจ๊คมันมีเสียงแค่นั้น พี่เพชรก็ส่อง ไต่บนขื่อขึ้นไปเนี่ยมันจะก็ไปส่องดูว่าอ้าวยายเขาไม่มีอะไรนี่ก็มีแต่เสียงโดดตูมอย่างเดียว
อืม ครับ
สักพักนึงก็ได้ยินเสียงเรียกอะค่ะยาย ยาย เปิดประตูให้หนูหน่อย
อืม
พี่เพชรบอกพี่เพชรจำได้เลยว่าเป็นเสียงเอ้ย
ครับ
เพราะว่าเขาไปซักผ้าไปรีดผ้าอยู่ที่นั่นประจำเขาเรียกค่ะเขาเรียกอย่างนี้พี่แจ๊คยาย
โอ้โฮ อา
ยายเปิดประตูให้หนูหน่อยแล้วก็เสียงน้ำหยดจากกระโปรงลงไปเนี่ยแล้วก็เดินวนเวียนอยู่หน้าประตู
ๆครับ อืม
สามคนก็สั่นประมาณว่า ด้วยความที่พี่เพชรอ่ะมันก็อยากรู้นะว่าเป็นยังไง
ครับ
มันก็ไต่ขึ้นขื่อไปอีกแล้วก็จะส่องลงไปค่ะว่า ตัวน้องที่มาหลอกจะเป็นยังไง
อืม
ปรากฏว่า ตัวเอื้อยเองก็ไต่ขึ้นมาเหมือนกัน
ครับ
คือสองคน หนึ่งคนกับหนึ่งผีเนี่ยก็คือหน้าประกบกัน
อืม
ตรงช่องรูช่องลมกั้นไว้อันเดียวค่ะพี่แจ๊ค
ครับ อาๆ
พี่เพชรร้องจ้ากแล้วเราหงายลงมาเลยแต่มันหงายลงที่นอนนะคะไม่ได้หงายลงพื้น
ครับ
แล้วก็ร้องคำนี้ว่าผียายผีผีเอ้ยผีเอ้ยประมาณนี้ค่ะแล้วก็ร้องวนเวียนอยู่นะคะแล้วก็เรียกเสียงก็เงียบไป
อืมๆ อืม อืม
เสียงก็เงียบไป
ครับ
แล้วก็ บ้านนั้นก็จะลือยิ่งลือกันไปใหญ่นะคะว่าวิญญาณของเอ้ยเนี่ยมันหลอกมากเหมือนกับน้องเขาไม่ไปไหนอะแจ็คเขายังอยู่
อืม ครับ อืม
เขายังอยู่เขายังห่วงห้องเขาอยู่
อืม
ยังห่วงห้องเขาอยู่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ พี่เพชรเนี่ยหลังจากที่เจอนั้นอ่ะก็ไม่สบาย
อืม
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง เขาไม่สบายเขากลัวห้องน้ำมันจะอยู่นอก ตัวบ้านไม่เหมือนสมัยนี้ห้องน้ำจะอยู่ข้างนอก
ครับ
พี่เพชรก็ใช้วิธีเอากระโถนเข้าไปในห้องนอน
อืม
คือกูไม่ไปฉี่เลยในห้องน้ำกูลงไปไม่ได้ก็คือลักษณะคือกลัว
ครับ
และคืนนั้นพี่เพชรสะดุ้งตื่นตีหนึ่ง
อืม
แกก็นั่งกระโถนกำลังจะฉี่
ครับ
ก็สลึมสลือพี่แจ๊คเหมือนคนหลับๆแล้วก็ง่วงแล้วก็จะฉี่เนาะนั่งกระโถน
อืมอืม
ดึกสงัดเงียบหมดละประมาณตีหนึ่งตีสองอะค่ะ เขาก็ได้ยินเสียงรถ
อืม
เป็นเหมือน รถแข่งรถแต่งอะพี่แจ๊คสมัยก่อนเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ป้าก็ไม่รู้จำไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร เหมือนมันวิ่งเหมือนคนเมาอะค่ะขับ แบบแรงมากเลยพี่แจ๊ค
อืม
พี่เพชรมันก็นั่งฟังเนาะ คือช่วงนั้นถนนมันจะว่างรถมันจะไม่มีไง
ครับ
พี่แจ๊คพี่เพชรมันก็วู้แล้วก็ฟังเสียงวู้วู้พอวู้มาใกล้ๆเลี้ยวมาใกล้ๆปุ๊บพี่เพชรมันก็พูดในใจ ตุ่ม
อืม
พี่แจ๊คมันตุ้มจริงๆมันตุ้ม
ครับ
พอพี่เพชรตุ้มปุ๊บนะรถมันก็ตุ้มจริงๆตุ้มดังมากเลยนะดังมากเลย
อืม อืม
พี่เพชรมันก็สะดุ้งเฮ้ยนี่คือด้วยความที่คนมันตุ้มในใจนะแล้วมันตุ้มจริงๆไงพี่เพชรก็สะดุ้งปุ๊บ
ครับ
ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายก็กลายเป็นรถเก๋งคันนี้มันบิดมาเต็มที่เลยพี่แจ๊คแล้วมันก็มาชนกับ10
อืม
ล้อตรงสี่แยกพอดีคือต่างฝ่ายต่างไม่เบา
ครับ
ชนเต็มๆเลยนะ แล้วก็เป็นข่าวลงหนังสือพิมพ์เหมือนกันเรื่องนี้แล้วก็
อืมอืม ครับ
พี่เพชรนี่ก็เลยป่วยเลยคือสะดุ้งหนึ่งสะดุ้งสอง ตัวแกก็เลยป่วยไปเลยจากเรื่องนี้ไม่สบายไป
อา ครับ
ก็ไม่ได้ไปเล่นไปอะไรไอเราเด็กๆแล้วก็รอเล่นกับแกนะแกก็ไม่มายายก็บอกว่า
อืม
แกไม่สบาย
ครับ
ก็จะมีพวกผู้ชาย 3-4 คนที่เล่นด้วยกันเนี่ยพอไม่มีผู้หญิงเล่นด้วยมันก็ไปหาชนนะพี่แจ๊คเนาะไอ้น้ำที่ว่าเนี่ยมันก็เริ่มลดลงพอลดลงปุ๊บมันก็จะเป็นท่อน้ำในท่อมันก็จะมีเอื่อยๆเนี่ย
อืม
ไอ้เด็ก 3-4 คนผู้ชายเนี่ยมันก็ไปมุดท่อกัน ไปมุดท่อหาปลาเขาเรียกปลาจิกสีปลากัดตัวเล็กๆอะค่ะ
ครับครับ
ก็มุดท่อกันไปท่อเนี่ยมันจะยาวจากน้ำ คลองที่ป้าว่าเนี่ยนะ
อืม
นู่นมันจะไปทะลุ ตรงแก่งประตูอะไรนู่นทางประตูเชียงใหม่เนาะคือมันยาวไปถึงนู่นเลยนะแล้วก็
ครับ
ไปหาปลาถือถุงกันไปคนละใบ
อืม
แล้วก็จะมีไอ้ตัวเล็กที่อยู่ข้างหลังอะเข้าไปสักพักเนี่ยค่ะไอ้คนเล็กที่มันอยู่ข้างหลังสุดเนี่ย มันก็เรียก พี่แกน พี่แกน ไอ้แก่นนี่ก็อยู่ข้างหน้าเป็นพี่ตัวโตเนี่ย
ครับ ครับ
อะไร ใครก็ไม่รู้เนี่ยคานตามผมมาเนี่ย
อืม
ใครก็มีแต่เราแล้ว4 คนในท่อเนี่ย ไม่รู้ แล้วก็เดินก็ค่อยๆคานเพราะเนื้อที่มันจำกัดในท่อเนาะ
ครับ ครับ
ใครไหนดูดิ้นเป็นไงพอไอ้แก่นมันเหลียวไปมองนะพี่แจ๊ค
อา
มันจ้าแล้วมันคานแบบประมาณว่าหัวมันชนท่อตึงๆมันคานหนีแบบสี่ตีนมันคานเลยนะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยตามกูมา ผีที่เอ้ยเลยผีที่เอ้ยที่จมน้ำแบบกูจำได้ถ้ากูมาดูอยู่
อืม
แล้วก็4 คนแล้วก็คานเป็นหมาไป
ครับ
เขาไปเจอไกลเหมือนกันนะพี่แจ๊คก็คือต้องงัดฝาท่อแล้วเอาขึ้นมาเพราะว่าถ้าจะคานไปให้สุดเนี่ยมันไกลมากเลย
ครับ อืม
แล้ว4 คนก็พูดไม่เป็นภาษาคนเลยนะพี่แจ๊ค
ครับ
สรุปเท่ากับว่า เอื้อยอ่ะ มันคานเข้าไปในท่อตามไอเด็ก 4 คนนี้เข้ามา
อืม อืมอืม
และไอตัวเล็กสุดเนี่ยมันก็เห็นนะเป็นผู้หญิง
ครับ
ซีดๆขาวๆเสื้อผ้าก็ไม่ใส่เนาะแล้วก็คานตามก้นมา
อืม ครับ
มันถึงเรียกไอ้แก่นและไอ้แก่นเนี่ยตอนศพเอื้อยที่เขาเอาขึ้นจากน้ำเนี่ย
อืม
ไอ้แก่นเนี่ยมันเห็นไงคะพี่แจ๊คมันจำได้
ครับ
คือลักษณะเขาคานตามไอ้ 4 คนนี้เข้าไป
อืม ครับ
ค่ะแล้วตอนหลังมาก็ บ้านหลังนั้นก็ เปิดทำการได้ยังไงป้าก็ไม่ได้ตามนะเพราะตอนหลังย่าก็พอป้าเริ่มโตเป็นสาวขึ้นมานิดนึงย่าเขาก็ส่ง
อืมอืม ครับ
มาอยู่กับยายบ้านนอกก็ไม่ได้อยู่แล้วในเมือง ก็มาเจอพี่เพชรพี่เพชรเขาก็เล่าให้ฟังเรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊ค้
ฮะ โอ นะครับเท่ากับว่า
เป็นวิญญาณน้องเขาค่ะที่ยังไม่ไปไหน
เหตุการณ์ทั้งหมด เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ไปไหนเพราะไม่มีการเชิญวิญญาณเขาจากจุดที่เขาเสียชีวิต
ใช่ค่ะ
โอ้นะครับคือเข้าใจอารมณ์นั้นเลยนะคือตั้งแต่ครั้งแรกแล้วที่หนีตำรวจลงมาและปรากฏว่าพยายามจะวิ่งบนเรือที่มันผูกต่อกันแต่ทรงตัวได้ไม่อยู่นะครับเกิดอาการล้มแล้วหัวฟาดเสาแล้วจมน้ำโดยที่ไม่มีใครรู้
ค่ะ ใช่ ค่ะ
น่าจะ2-3 วันนะถึงจะมีเด็กมาเจออีกทีหนึ่งคือลอยไปติดอยู่ตรงผักตบชวา
ค่ะใช่ใช่ปอค่ะ
โอ้โหน่ากลัวโอ้ คือเสียชีวิตแบบว่าอันเนี้ยคือโทษนะฮะเรียกภาษาชาวบ้านว่าตายไม่รู้ตัวเลยนะฮะ โอ
ถ้าหมดส้ตินะน้องเขาก็คงไม่ทรมานนะเนาะที่
ครับ
ป้าฟังที่เขาเล่านะ
โอ้
ค่ะเขาคงไม่ทรมาน
หมดสติ หมดสติแล้วจมไปในน้ำเลยเนี่ยคือร่างกายคนเราเนี่ยมันก็ยังหายใจอยู่เดาว่าน่าจะหายใจเอาน้ำแบบเข้าไปฮึบแล้วก็เสียไปเลย
เสียชีวิตไปเลยค่ะ
โอ้แต่ผมว่าอันนี้เขาเรียกว่าตายแบบไม่รู้ตัวเหมือนกับว่าเขายังใช้ชีวิตเหมือนตามปกติอ่ะเหมือนไม่รู้ว่าเขาตายอ่ะ จากเหตุการณ์ที่
เขาก็จะวิ่งหนีตำรวจอย่างนั้นเนาะทุกคืนทุกคืนไปเงี้ยเหรอ
จากเหตุการณ์ที่ป้าเล่ามานะครับไม่ว่าจะเป็นอ่ะมีคนเข้าไปอยู่ในห้องเขาแล้วเขาก็ มาปรากฏตัวให้เห็นเหมือนกับว่าเฮ้ยเขายังอยู่ในห้องนี้นะทำไมมาทำอะไรบนเตียงนอนฉัน หรือแม้กระทั่งการไปหาคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนผมว่าเขาเหมือนเขายังไม่รู้ตัวณตอนนั้นนะครับ
ใช่ ค่ะ
โอ้นะฮะโอ้เรื่องของ แม่ยิงแม่ยิงนี่ในภาษาเหนือคือประมาณว่าเป็นแม่หญิงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะแม่มาคนเหนือเขา เพิ่นจะฮ้องมุยิงว่าไม่ยิงอาจจะไม่ยิงก็จายอาจจะถ้าไม่ยิงถ้าผู้หญิงก็จะไม่ยิงอาจจะ
อ่าอ่า
จะเรียกตามนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค
แล้วก็
อืม
อย่างที่เพชรบอกก็คือน้องเขาก็
ครับ
มันจะมีบางคนคือทำงานนี้ได้ส่งเงินให้พ่อแม่เลยนะพี่แจ๊ค
อ่า
แล้วก็ไปทำบ้านแต่บางคนก็อยู่ไม่ได้เหมือนกับว่ามันไม่ใช่ชีวิตเขา
ครับ อืม
ชีวิตเขาต้องเป็นอีกแบบ
ครับ
ค่ะแต่สมัยนี้ไม่มีละแต่พวกพ่อแม่พี่น้องที่พาลูกหลานเนี่ยเขาจับ
อืม
set zero ไปหมดละไม่มีละ
โอ้เดี๋ยวนี้ผมว่าเศรษฐกิจมัน ไม่เหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนคือไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีรู้แต่ว่าเฮ้ยบ้านเนี้ยเขาส่งลูกไปทำอย่างนี้แล้วเขามีตังก็เลยส่งลูกไปบ้าง
ใช่ค่ะ
นะสมัยก่อนมีจริงๆก็ตามอย่างที่
ใช่
เพลงก็เคยมีการแต่งเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้เอาไว้ถูกไหม
ใช่ค่ะมันก็มีส่วนจริงเยอะเลยค่ะ
นะครับเพลงแม่สาย นะครับแล้วก็มีหนัง
ส่วนจริงเยอะเลย
มีละครมีอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ผมว่ามันน้อยลงแล้วล่ะ
ไม่มีแล้วค่ะ
อืม
อย่างที่ป้าบอกอะจับเซ็ตซีโร่ไปหมดแล้วไม่มี
อ๋อนะฮะได้ครับป้าแมวนั่นคือเรื่องที่ป้าแมวไปได้ยินได้ฟังมานะครับเรื่องนี้ก็ตื่นเต้นดีนะครับขอบคุณป้าแมวนะฮะวันนี้ที่มา
ค่ะ ค่ะ คิดถึงพี่แจ็คก็เลย คิดถึงพี่แจ็คเห็นหน้าตาสดใสก็คิดถึงพี่บัตรคิดถึงพี่เอ้าเล่าซะหน่อยไม่ได้มานานแล้วเนาะ
<laughs> ครับ ได้
เรื่องนี้เล่าด้วยความคิดถึงนะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยป้าแมวคิดถึงป้าแมวเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะคุณแจ็ค
ยังไงป้าแมวก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแจ็คเช่นกันนะรักษาสุขภาพเช่นกันทั้งสามคนเลยค่ะ
จ้า ครับผม ครับผมได้ครับป้าแมวขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะคุณแจ็ค ค่ะสวัสดีค่ะคุณแจ็ค
สวัสดีครับ